โอเคครับผม สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะอยู่ผมบีดและอยู่กับเกม ซัฟเวย์ นะครับผม เดี๋ยววันนี้ผมจะ
เกมไว้ครับไหม
มาลอง คือว่าผมมีปัญหานิดนึงเกี่ยวกับเกม Minecraft นะครับ พอผมอัปเดตเป็น Minecraft 0.16.0 นะฮะ
ไปห้องน้ำ ยก
นะครับผม พอผมอัปเดตเป็น 0.16.0 ปุ๊บ พอเล่นเกมปุ๊บโปรแกรมอัปมันเด้งครับ แปลว่าสเปคโทรศัพท์ผม <laughs> สเปคโทรศัพท์ผมไม่ถึงจริงๆครับ <laughs> นะฮะสเปคโทรศัพท์ผมไม่ถึงจริงๆนะผมก็เลยต้องเปลี่ยนเล่นเกม ซัฟเวย์ นะครับ ขอพักมาครับไว้ก่อนครับผมรอให้ผมได้โทรศัพท์ใหม่ก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะรีบทำต่อทันทีครับ จะรีบแบบอัพแบบ สักวันหนึ่งสัก20คลิปไปเลยนะโทรศัพท์ใหม่นะ จะทำไหวแล้วกันนะ โอเค โอเค ไปเลยครับผม Tap to play อันนี้ก็คือเขาจะสอนแล้วก่อนนะตอนแรก อ้าว กดไม่ไปอีก โอเค ไม่เป็นไรครับผม นะ ป้าบ ต้องกดหน้าจอแรงหน่อยนะฮะ ไปทางซ้าย <laughs> ไปทางขวา ตามนั้น โอเคครับผม เขาบอกให้เราเรียกบอร์ดออกมาครับ ล็อกเงาก่อนครับผม โอเค เขาจะให้เราเริ่มเล่นแล้วนะฮะ ป้าบ จึง เฮ้ย โอ้โห ลืมเก็บตัวเองครับ ขออภัยด้วยผม เดี๋ยวรอเจอกัน เอ้ย รอมันมาใหม่ครับ
สมาร์ท
ดูซิว่าจะเป็นยังไงครับผม
สมาร์ท
อาจจะไม่เสียงกดนิดนึงก็ต้องขออภัยด้วยครับ
สมาร์ท สมาร์ทครับ
โอเค กระโดดเลยครับ
สมาร์ทครับ
ไปต่อครับผม
สมาร์ทครับ สมาร์ทครับ
<coughs>
สมาร์ทครับ
โอเค โดดไปเลยครับ
ไม่เล่นด้วยละ
ป๊าบ สะบัดบึ้มเฮ้ย
สมาร์ทครับ
โอเคคูณ 2ไปครับ
มานี่มา นอนนี่เลย
ได้ผีมา1อันนะครับผม
สมาร์ท
โอเคนะฮะ
ไม่เล่นด้วยแล้ว
โอเคแล้วก็กระโดดต่อไปครับผม
ไม่ต้องเรียกสมาร์ท
อ๋อแหลกแหลกแหลกเฮ้ย เฮ้ย ว่าไง ว่าไง เฮ้ย อย่าแหลก
สมาร์ทครับ
อย่าแหลก ไม่เอา ไม่เอา เบา เบา โอเค นะครับ ยังพอเล่นไหวอยู่ ยังกลับมาลื่นแล้ว ถ้าไปไวๆเนี่ย ผมว่า มีสิทธิ์ที่โปรแกรมอัดเด้งได้เลยนะ เพราะว่ามันก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะซัฟเวย์ ถ้าเขาก็ชัดอยู่ครับ เจอตัว M แล้วผม หมายถ้าเราเก็บตัว M แต่แรกนี้เราก็ใกล้ครบแล้วเนี่ย มูนฮะ ที่จริงผมอัดไปแล้วรอบหนึ่งแล้วนะ แต่ว่าลืมเปิดไมค์ครับผม
เฮ้ยบ้าใครอะ
อันนี้ผมก็เลยมาเปิดไมค์เลยนะครับ
มดทำไมอยู่ อาบน้ำเลยอ่ะ
โอเค ไป
ใครสร้างอะสมาร์ทสร้างเองไหม
ป๊าบ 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 เฮ้ย โอ้โห เกือบฮะ เห็นเหรียญตาฝาดแต่ผมนึกว่าเหรียญอยู่บน รถไฟ
วันนี้ก็ได้ครับ
เริ่มเร็วแล้วผมเริ่มเร็วแล้ว
บ้ากันเรา
กระโดดไป กระโดดไป โหตอนนี้อากาศบ้านผมร้อนมากเลยนะผมพูดเลยจริงๆ
ไปไหน จะไปไหน
ฝนตกยังร้อนนะผมคิดดูว่าร้อนขนาดไหน โอเค ตอนนี้เหงื่อแตกก็จะเข้าตาแล้วครับผม โอเค เราจะเสี่ยงเลยดีกว่านะฮะ
เรา
โอเค ขาดอีกแค่2ตัวนะ ผมก็จะครบครับผม ป้าบ ป้าบ เฮ้ย โอ้โห เหรียญมันอยู่ตรงนั้นครับผม แล้วก็ไปทางนี้ ผมก็นึกว่าต้องไปตาม ผมก็แบบ นะ สไตล์ตามเหรียญนะผม โอเค เดี๋ยวนี้ผมค่อยไป login ใน part หน้าแล้วกันฮะ เดี๋ยวเราลองเล่นอีกสักรอบหนึ่งนะผม รอบนี้ขอยาวๆหน่อยแล้วกัน <laughs> นะครับ รอบนี้ขอยาว <laughs>
ที่มึงเข้ามา
รอบนี้ขอยาวๆหน่อยนะครับผม
อะไรวะสมาร์ทอ่ะ
โอเค ขอวิ่งยาวๆด้วย รอบนี้อย่าแหลกอย่าอะไรนะฮะ อ้าวตัวโอมาอีกตัวนึงฮะ ขาดตัวเอ็นตัวเดียวนะคราวนี้ อ้าว ยาวไปครับผม เราต้องใจเย็นนะผมเล่นเกมนี้ ผมบอกใจเย็นแต่ตอนนี้กับผมแตกแบบซกๆแล้วนะครับแม่งร้อนมาก โอเค
เฮ้ยเมย์
โอเคครับ ไปครับ กระโดดเก็บเหรียญ collect 500 coin ครับผม level up ได้คูณ2ครับ หวังว่าคราวนี้จะไม่เจอหลอกแบบนั้นอีกแล้วนะ โอ้โห หลอกอย่างนั้นนี่มึนตึบเลยฮะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอ็นครับ เรียบร้อย ครบแล้วฮะ มูล ได้อะไรก็ไม่รู้นะ ได้กล่องผมได้เลย challenge complete โอเค ปั๊บ ปั๊บ ปิน ไปครับผม ปั๊บ ปั๊บ สกราปั๊บ ปั๊บ ปึ๊บ โอเค ยังได้อยู่นะครับผม ยังไม่ถือว่าเร็วอะไรมากมายนะฮะ
เมลนี่บอล
คือตอนที่ผมเล่นอยู่เนี่ย มันอาจจะไม่เร็วอะไรมากมายนะ แต่เวลาที่คลิปเสร็จ ในวิดีโอเนี่ย ผมว่าน่าจะ เรียกว่าตัวเกือบวาร์ปได้เลยเดียวเชียวนะ โอเค เอ้ย โอเคครับบินต่อ ดูซิว่าจะได้สักแสนไหมขอแสนหนึ่งก็พอนะผม part แรก EP แรกนะครับ
เราพูดด้วย
ขอแสนหนึ่ง นะขอสักแสนจริง
กลับมาก่อน
เฮ้ย โอ้ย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 เบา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  โอเค ป๊าบ
เราได้อาหารนะ
เฮ้ยโอ้ได้ด้วยว่ะ
ใครพูดกับใคร
นึกว่าจะไม่ได้ซะแล้ว
กับไอ
ไอ้
ไปไป
ไอ
ขึ้นไปเร็ว
โอ้ตอนนี้เหงื่อผมเยอะมากไม่ไหวแล้วครับ
เอา
ออกได้แล้วเร็วเร็ว
จะเข้าตาแล้ว
ดีใจไหม
ดีใจ
ไป
เอออย่าลงเรามา
เขาบอกว่า
เฮ้ย
complete อีกแล้วผมจำ20 ทีใช่ไหม
เฮ้ย
กระโดดไป กลางปีก็เป็นอีกาผม โรงเรียนเอ้ยเรียกเขาว่าอีกาไม่ใช่โรงเรียน
เอา
สุรันนะฮะเดี๋ยวลิขสิทธิ์ไม่ได้พูดชื่อเขาเนี่ย
ยา
วันนี้นะครับ
คูณ3ไปครับจังหวะนี้
นี่ก็พูดได้ไหม
เอา
นิดหน่อย
หนึ่ง
วันนี้ครับ
<laughs>
6:30ครับบอมมัดจะเจอสเปอร์
โอเคอุ้ยเบาเบา
สวอนซีเจอวัตฟอร์ด
โอเค
โอ้
เราเก็บ
อาร์เซนอลเจอบอส
เหรียญไปนะฮะ
ยาโกโก้
โต แมนซิตี้
โอ้โห
ถึงแสนยังวะเนี่ย
พบสโต๊กซิตี้
เหงื่อแตกแล้วเนี่ย เล่นนานแล้วเนี่ย
ลิเวอร์พูลพบเวสต์บรอมวิช
แต่คะแนนไม่ค่อยขึ้นผมว่าเราคูณแค่ 3
เลสเตอร์ซิตี้พบคริสตัลพาเลซ แมนยูครับ
โอเคครับเล่นไปเรื่อยผม
พบเวสต์แฮม
เฮ้ยกุญแจครับ เฮ้ยวันนี้มีแมนยูอ่ะเฮ้ยท่านผู้ชมครับอย่าลืมไปดูนะผมเชียร์แมนยูกันเยอะครับผม
เอาเรามาดู อะไรดีอ่ะ
เฮ้ย
บุนเดสลีกาครับ
โอ้เริ่มเร็วขึ้นนิดนึงแล้วฮะ
ดาแม็กเจอวัวบัว อีโกตัสดอร์ทมุนด์เลเวอร์ออฟไฮ
โอเค
ต้า
<laughs> เริ่มมาแล้วครับเริ่มมา
โคโลน ไฟบวกเอาบวกบาเยิร์นครับเจอกับบัต
บาเยิร์นก็มาครับผมสรุปคุณเล่นเกมมาครับหรือว่ากูเอ้ยคุณเล่นเกมซับเวย์หรือว่าอะไรนะฮะ
แบ่งเลยบาเยิร์นกับบัต บาซ่าเจอบาเลนเซีย
โอเคไปครับไปต่อไปต่อ เรื่อยๆมาเลี้ยงว้าวว้าวเฉียดเฉียดเดี๋ยวเฉียดไปหนึ่งทีครับผม
ยิงลุยยิงสด
ปั๊บ ปึ๊บเฮ้ยโอ้โหนึกว่าจะตกซะแล้วนะฮะไม่เห็นร่อง โอเค โอเค ตรงนี้ต้องดูดีๆงั้นจะพลาดได้ครับผม
ลองนะคะ
โอเคไปต่อครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเบาเบาเบานะ โอ้โอ้โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บอ้าวไม่ได้กล่องอดเลยฮะอุ้ยโอ้โหเหงื่อผมตกลงหน้าจอครับ
ส่วนน้ำ
โอเคครับผ่าน
เอาไม่เอาเลยไง
ภารกิจอีกแล้วนะครับผม ได้คูณมาอีกแล้วนะครับ
นั่นมันลูกเกิด
คูณนี่ดีมากเลยนะ
ลูกเกิดจะกระโดดลูกเกิด
เอาไว้บวก เอาไว้ เอาไปบวกคะแนนนะครับผม
ลูกเกิดจะ ลูกเกิดเดี๋ยวจะได้ก็เลยจะ
บิน อะไรพูดอะไรเนี่ยฮะ
ไปเรียนเลย
อาโตคนเขาแคสเกมอยู่
แคป
ไปครับ ถึงแสนยังเนี่ยเพิ่งจะ20,000เองเหรอเนี่ยใช่ไหม เดี๋ยวผมไม่กล้านับซะเลยไม่กล้าเดินไปไม่กล้ามองนะครับ กลัวล่วงได้นะกลัวล่วง เพิ่งจะ20,000เองครับผม แหม ยังอีกยาวครับกว่าจะ100,000ไปครับ เราจะแซงท็อปรันแล้วครับ
โอ้อุจิ นั่นมัน ลูกเกิดแล้วลูกเกิด
โอเคเอาสเก็ตบอร์ดมาใช้สักหนึ่งอันนะฮะ
ลูกเกิด
โอ้ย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 
ลูกเกิ
เกือบแล้วครับผมเฮ้ย
ด
ทำอะไร
ร้องเพลงทำไมเนี่ย
ลูกเกิด ลูกเกิดตาย
นั่งทำอะไร
โอเคได้คูณ2อีกแล้วฮะ
วัว
ค่อยชั่วหน่อยครับผมได้คูณ2
ใช่สวนน้ำเปิดใหม่สวนน้ำปากปะกอ
ป๊าบ รอสักครู่นะครับ เอ้ยไม่ใช่รอสักครู่คืออะไรวะ ติดไม้ครับนะ ป๊าบ เฮ้ยโอ้โหเต็มเต็มฮะ ช็อตนี้เต็มเต็มเลยฮะ
ลอตตี้ครับลอตตี้
ได้เงินมา 1,000 นะผม double up ได้ด้วยนะครับ
โอ้โหสมาร์ทเต็มเต็มเลยลูกนี้
แล้วก็เปิดกล่องไล่หมวกมา1อันโอ้โหคุ้มเลยเนี่ย ได้คะแนนมาทั้งหมด 39,989 โอ้โหเหงื่อแตกเลยฮะก็สกิปนี้ก็ต้องเอาลาไปก่อนแล้วผมเจอกันใหม่ในคลิปหน้า นะฮะ Goodbye.